ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังตอนนี้อัปเดตแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะคิดถึงผมได้ว่า เอ้ยกูเลิกเล่น บล็อกฟรุต แล้วกูเลิกเล่น บล็อกฟรุต แล้วอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ที่จริงยังไม่เลิกนะครับเพราะว่าวันนี้เกมมีอัปเดตครับ ใครพลาดของ ใครใครไม่เล่นถือว่าตายเลย ซึ่งวันนี้มันก็ผ่านมาแล้วนะครับสองอัปเดตหนึ่งอัปเดตผลอะไรอัปเดตผล Umble Rework สอง อัปเดตผลเพน rework ผลผลเพน rework เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นอะไรรู้เปล่า มันมันเป็นแบบมันมันดูเหมือนกับมันจับมือกันเลย และตอนนี้ผมก็หันมาใช้ผลเสียงนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะถามว่า เอ้าทำไมมึงไม่ใช้ผลสายทำไมมึงไม่ใช้ผลแสงผลผลเสียงดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อย skill เนี่ยมันมันก็มันแล้วก็มันโจมตีได้เป็นแบบโคตรดีเลยแหละทุกคน ถือว่าตอนนี้ยังยังไม่ค่อยมีคนมาใช้ผลซาวนะ แต่ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ เพราะว่าตอนเนี้ย ผม โคตรจะชอบผลซาวเลยแหละ skill มาสวย ทำให้ผมผมได้หมวกนักบินแล้วก็หมวกแล้วก็ผ้าคลุมอันนี้ด้วยนะครับ นี่คือผ้าคลุมที่ผมสุ่มได้ครับผ้าคลุมที่ใส่กับผ้าคลุมหนวดดำ เดี๋ยวผมเตรียมมันเลย เกมนี้ก็รอกันอ่ะ สามนาที <coughs> นอกนี้ผมก็ฝึกคำคอมโบนะครับ เพราะผมไม่ค่อยคอมโบเลย คอมโบนี้ใช้ได้ไหมครับทุกคน ใช้ได้ไหม ถือว่าถ้าเกิดทุกคนคิดว่าแหลกกดไลค์มา ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าใช้ได้ กดติดตุ่ม มา <coughs> ว่าสงสัยว่าทำไมผมไม่ใช้ ผมไม่ใช้หมัดสายฟ้าวีหนึ่งทำได้มันกาก หมัดหมัดไอ้ขาดำสันจียังดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู เนี่ย นี่เป็นไงผมสุ่มได้ของแร ตรงนี้ก็รอนะครับ ถึงเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะ อ๋อยังไม่แจ้งเตือนโอเครออีกหนึ่งนาทีจบ ไม่ค่อยเลยนะครับ ผมไม่ค่อยได้ล่าค่าหัว นี่ค่าหัวผมขึ้นอยู่หนึ่ง เอ็ม เพราะว่าผมไม่ล่าค่าหัวมา ก็คือตอนนี้มีแต่ทหารเรือนะครับ <coughs> มาแล้วมาแล้วบอสเกิดบอสเกิด เดี๋ยวมันจะมาช่วยเขานะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไปขออนุญาตตีมอนก่อน <coughs> ก็สงสัยไหมครับว่าทำไมผมต้องตีมอนก่อนถามได้ไปเก็บโทเค็นเนี้ยมาเติมแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่โลกสาม แล้วผมอยู่ตรงเนี้ยมาประมาณเกือบเจ็ดนาทีได้เพราะว่า ผมเข้ามาในเซิร์ฟนี้ตอนบอสจะเกิดประมาณสิบเจ็ดนาที นี่นี่โอ้ยแลกแลกแลก ใจเย็นใจเย็น ตีมอนต่อ เห็นไหมผมอยู่ที่โลกสามเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ที่โลกสามเนี่ยมัน มันจะทำให้เรานั้นได้โทเค็นเยอะกว่าเดิมสามหกโลกสี่ก็ประมาณสิบหก เลยแหละ ว่าใช้ได้นะ อ่าได้ อ่าได้พวกนี้ มันคือมอนนะครับ นี่เห็นไหม ที่โลกสาม ทุกคนจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่ไปโลกสองโลกสองมันให้โทเค็นน้อยกว่า แค่นั้นแหละ ไป เอา ไปสิ ผมรีบไปเคลียร์มอนก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะพลาด ตีบอส นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมอยู่บนฟ้าเพราะว่าเมื่อกี้ตายเห็นไหม มาตีเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปก่อน <coughs> รีบไปตีบอสซะ <coughs> ไปเลย มานะครับทุกคน <coughs> มาละ เราเสร็จแล้ว ตรงนี้ผมพร้อม แม่มึงบอก ผมไม่สนใจนะครับผมไม่สนใจ ไม่สนใจไม่สนใจ เพราะว่า ตีบอสอยู่ กาล่ำกาล่ำกาล่ำ โอ้ แม่มึงดอก มันไม่แต่ฟะ โอ้ โอ้ย ไม่ใช่มันเคใช่ไหม ผมว่ามันแปลกๆอะ <coughs> ทุกคนตายหมดเหรอ โอ้ยไม่ตายไม่ตายโอเคทุกคนน่าจะไปปั๊มเลือด ดูดิทุกคน ผมมันแหลก เอาอย่างน้อยผมก็ได้วะ มาละ เอาเฮ้ย <coughs> อะไรวะ มาเดี๋ยวผมจะฟรีสุ่มแค่หนึ่งครั้งนะ มา ผมอยากได้ผลเสียงกลับคืนมาพูดเลยเพราะว่าผมอยากได้ผลเสียงอยู่ เพราะเดี๋ยวผมจะไปปิด นะ เพราะว่าอยากได้ผลเสียง มันจะสุ่มแค่หนึ่งอันพอ แค่นั้นแหละจบ สองอันดีไหมสองอันนั่นแหละไป รอบแรกไป ของดีหน่อยเถอะ มา รอบสุดท้าย ของดีหน่อย คนโด อ่ะอีกรอบก็แล้วกัน อีกรอบ หนึ่ง สุดท้ายละ ของดีหน่อย ผลอุ้ยเหี้ยเอ้ยเมื่อไหร่จะได้ผลเลิฟวะโว้ย ไหนโฟเคสเหลือเท่าไหร่ หกร้อยอ่ะสุ่มอีกอันหนึ่งก็แล้วกัน อย่างน้อยก็ไม่เสียวะ หนึ่งอัน โอ้ยมึงเอาผลมาดีๆมาล่อกูเนี่ยเว้ยสุ่มให้หมดตัวเลยว่ะ สุ่มให้หมดตัวเลย สุ่มหมดตัว หยุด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 นั่นแหละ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 หาขี้หาขี้สวยสวยสวยไป เอาไอ้ เอาไม่พอ อ๋อไม่พอโอเค อย่างนั้นก็ได้หาขี้ว่ะ กดดิ ไอ้ที่ มึงกดดีๆไม่เป็นเหรอ นะหาขี้หาขี้เนี่ย ดู นี่ผมจะใช้อันนี้ ชึบนี่เปลี่ยนแล้วนี่ นี่เป็นไงสีม่วงโอ้ โหเท่ โคตรเท่สำหรับวันนี้ก็ไปละก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย